ครับ สวัสดีครับ แอมนะครับ วันนี้จะมารีวิวก่อนส่งงานคืนลูกค้านะครับ ตัวนี้เป็น ICOM ย่าน U นะครับ IC-U200 นะครับ ก็เพื่อนสมาชิกส่งมาให้ทำการดูแลแก้ไขนะครับ เนื่องจากว่าชุดเสียบสายอากาศชำรุดนะครับ ก็คือตอนนี้เปลี่ยนเส้นใหม่ให้แล้วนะครับ ความยาวเท่าเดิมครับ ก็วัดจากเส้นเดิมนี้แหละครับ ก็ต่อไปเป็น DC นะครับ สาย DC ก็คือเปลี่ยนจากเดิมที่เป็นรุ่นเก่าๆนะครับ ใช้ ตอนนี้ทำให้ใช้ได้กับเครื่องโมบายรุ่นใหม่แล้วนะครับ ส่วนแจ็คไมค์ด้านหน้าเครื่องก็คือเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ เดิมเป็นแบบนี้นะครับ ใช้กับแจ็คไมค์รุ่นแบบนี้ครับ ก็เพื่อนสมาชิกให้ดำเนินการเปลี่ยนให้ด้วยนะครับ ก็พร้อมสายไมค์ที่ชำรุดนะครับ ก็คือเปลี่ยนให้ใหม่ทั้งหมดนะครับ ไมค์นี่รีไวท์ใหม่ทั้งหมดครับ เปลี่ยนแจ็ค เปลี่ยนสายนะครับ ไล่ระบบใหม่ทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเป็นเช่นไรบ้างนะครับ ก็ตอนนี้ครับ เปิดนะครับ ตอนนี้ต่อชุดสายอากาศไว้กับ AWR ดิจิตอลนะครับ พร้อมด้วยดัมมี่โหลดครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบการทำงานกันครับ ตอนนี้สั่ง TX นะครับ สั่ง TX ออกที่ย่านความถี่ 460.700 เมกะเฮิรตซ์นะครับ 703 ก็ประมาณ 700 นะครับ อาจจะเปลี่ยนนิดๆนะครับ ที่ 19 วัตต์นะครับ ครับ ก็โดยทั่วไปก็คือใช้งานได้เป็นปกติตามนั้นนะครับ เพราะว่าผมก็ดำเนินการแก้ให้ด้านนอกประมาณนี้นะครับ ก็การใช้งานของที่เปลี่ยนไปนี่คือใช้งานได้เป็นปกตินะครับ ก็คงมีเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ